วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่3 เมษายนพุทธศักราช 2559 พระในวัดของเรา วันนี้ทั้งหมดมีอยู่41รูปนะ <coughs> พระ41รูปนะ ที่ลงมาฉันทั้งหมดขณะนี้30ท่านไม่ฉัน10 41องค์ ท่านภาวนาของท่าน <coughs> เป็นเรื่องของท่าน ท่านคงฉันเพียงพอแล้วก็งดไปก่อนฉันงดไม่ฉัน เนี่ยนะพระทั้ง40กว่าองค์เห็นไหมพวกคณะทาญาติโยม พวกเราเข้ามาสู่วัดต้องสังเกต พระทำไมท่านจึงไม่คุยกันพระทั้ง40กว่าองค์ พวกเราเข้ามา คุยกันชัด ไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะรำคาญ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงบอกว่าอย่าไปคุยกันเนี่ย ดูหนังสือคติธรรม ที่ขึ้นป้ายอ่านดูสิ เขียนว่าจะไง จะเกิดประโยชน์กว่า ที่เราจะมาคุยกัน ถ้าออกจะคุยกันออกไปข้างนอกก็ได้ ไปคุยกันอยู่นอกศาลาหรือว่าโทรศัพท์หากันก็ได้คุยกันทั้งวันก็ได้ พระในวัดของหลวงพ่อไม่ละ ถ้าเขามาอยู่ในศาลาเนี่ย หลวงพ่อจะไม่ให้พูดคุยเสียงดัง หลวงตามหาบัวก็เหมือนกันนะ หลวงตามหาบัวถ้าเห็น พระคุยกันเสียงดังเนี่ย ท่านจะ ขู่ทันทีนะ ท่านว่ามันเป็นยังไงมันทำไมหูกับปาก ตัวเองนะมันไม่อยู่ห่างไกลกัน แต่เราอยู่ไกลๆทำไมได้ยิน ทำไมมันคุยทำไมคุยดังมาก เดี๋ยวจะหาไม้ไปปิดปากเอาไว้ หลวงตามหาบัว ท่านจะเอาไม้ไปปิดปากนะ ท่านไม่ใช่เอาผ้าปิดปากเอาไม้มาปิดปากนะ เพราะนั้นเราไปณสถานที่ใดต้องสังเกต ตรงไหนที่ท่านต้องการความสงบเราก็ต้องอยู่ในความสงบ ถ้าหากว่าท่านไปที่ไหนท่านต้องการคุยกัน กลุ่มนั้นคนคุยกัน เราจะไปนั่งตะมับพับเพียบนั่งหลับตายได้ยังไง เพราะมันผิดสถานที่ เราไป ดูหมอลำซิ่งหมอลำหมูนะดูหนังดูละคร ในจุดนั้นเขาใจโยหัวหิ้ว ตบไม้ตบมือกระโดดโลดเต้น เราจะไปนั่งตะมับพับเพียบหลับตาปี มันก็เข้ากันไม่ได้ แต่ถ้าเรามาอยู่ณสถานที่อย่างนี้ เราจะมาพูดมาคุยสโยโฮหิ้วหอเลาะเออเอออักอัก มันก็ไม่ใช่สถานที่อีกเหมือนกัน สรุปแล้วก็คือให้รู้จักการสถานที่บุคคล เราไปณสถานที่ใดเราควรจะรู้ การวางตัวของเราอย่างไรไม่ใช่เราไป เขาจะเจ้าภาพเขาก็เกรงใจเขาก็ไม่กล้าพูด ตัวเองก็นะไม่รู้จักความพูดง่ายๆไม่รู้จักกาลเทศะการสถานที่บุคคล พวกเรานะ ที่หลวงพ่อพูดทั้งนี้ทั้งนั้นให้ฟัง อันนี้ก็คือเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ อัตถัญญุตา อัตตัญญุตา มัตตัญญุตาอัตถัญญุตาให้รู้จัก การเป็นอยู่ รู้จักเหตุรู้จักผลอัตถัญญุตาให้รู้จักเหตุ เหตุนี้มันมาอย่างไงผลนี่มันมาอย่างไงอัตถัญญุตา อัตตัญญุตาให้รู้จักตน ตนว่าโดยชาติตระกูลยศถาบรรดาศักดิ์ขนาดนี้ควรจะวางตนอย่างไร มัตตัญญุตาให้รู้จักประมาณในการบริโภคเรามีเงินคำทรัพย์สมบัติขนาดนี้เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร ปริสัญญุตาชุมชนกลุ่มนี้เมื่อเข้าไปหาคนปฏิบัติตนอย่างไร ปุคระปโรปรัญญุตา บุคคลคนนี้ คนกลุ่มนี้ ปุคระบุคคลกลุ่มนี้เข้าไปเราควรจะวางตนอย่างไร สรุปแล้วก็คือพระพุทธเจ้าให้ใช้ปัญญา ให้ใช้ปัญญาในการ ดำเนินชีวิตของตนเอง ถ้าหากว่าพวกเราดำเนินชีวิตของตนเอง ด้วย ธรรมที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้เนี่ย6 อย่างเนี่ย หลวงพ่อว่าไปณสถานที่ใด ก็เป็นที่ยอมรับของผู้คนทั้งหลาย แต่ทุกวันนี้เวลาพระไปสวดอภิธรรม พระก็สวดไปเรื่อยสวดให้ผีฟัง แต่คนมา ฟังอภิธรรมกันคุยกันสมอง กระมงโสงเสียงมัน ไปดูแล้วมันยังไง คือการสวดอภิธรรมก็คือถึงจะสวดเป็นภาษาบาลีแต่ก็เป็นการกล่าวธรรม กล่าวธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้กับพวก คนฟังคนที่มาฟัง ให้ฟังอย่างน้อยก็ให้ รู้จัก ได้ข้อหนึ่งก็ยังดี ถ้าเราสังเกตแล้วเราสนใจถ้าเราได้ศึกษานะ ถ้าไปสวดกุศลธรรมา จิตใจที่เป็นกุศล ที่การคิดการนึกการกระทำอะไรก็ตามที่เป็นกุศลคิดเป็นกุศลทำเป็นกุศลพูดเป็นกุศลกุศลธรรมา อกุศลธรรมา คิดที่เป็นบาปคิดที่เป็นอกุศลที่เป็นบาปทำที่เป็นบาปพูดที่เป็นบาป อัพยากตาธรรมา ที่ทำไปลงไปแล้ว ไม่บาปและไม่บุญ เป็นกลางกลางนะ เราอัพยากตาธรรมานะ แต่นี่ท่านก็อธิยา ขยายผลเลยทีนี้กุศลธรรมาคืออะไร อกุศลธรรมานั่นคืออะไรอัพยากตาธรรมานั่นคืออะไร ที่แปลในการสวด งานศพทั้งหลาย นี่แหละสรุปแล้วก็คือท่านสวดให้คนเป็นฟังนะคนตายไปแล้วก็ตายไปแล้วจะไปสวดได้ยังไงเพราะปิดหูปิดตาหมดแล้ว เพราะนั้นเรา ไปในงานศพของเขาเราก็ต้องให้เกียรติ เจ้าภาพเขาให้เกียรติคนที่ตาย เพราะเราไปงานศพเขา เราไม่ใช่ไปที่อื่น เราไปเพื่ออะไร เราไปเพื่องานให้เกียรติเขาใช่ไหมไปงานศพ หรือเราไปคุยกัน เราข้าพเจ้าไปงานศพข้าพเจ้าไปคุยกันพูดเลยสิเอาอย่างนั้นใช่ไหม เขาเชิญมาให้คุยกันอย่างนั้นใช่ไหม สิ่งเหล่านี้มันต้องได้คิดหมดเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันแล้ว เป็นผู้ใหญ่ <laughs> เป็นผู้ใหญ่แล้ว ควรจะสำนึกได้ ไม่ใช่ว่าไปแล้วกันนะนั่งคุยกันขโมงสงเสียง ไม่ให้เกียรติไม่ให้ความ เกรงใจไม่ให้ความเคารพศพผู้ตายอีกต่างหากญาติพี่น้องของผู้ตายอีกต่างหาก ผู้ญาติพี่น้องของผู้ตายน้ำตาหลั่งน้ำตาไหล <laughs> คิดถึงผู้ตาย สลดหดหู่จิตใจ พวกเราไปนั่งคุยกันหัวเราะกระชักซักซีดูแลมันยังไง สิ่งเหล่านั้นเราแปลว่าไม่รู้จักกาลเทศะการสถานที่ บุคคล สถานที่อย่างนี้เขาเข้ามา เราอย่างน้อยก็เราต้องอยู่ในความสงบ ถ้าไม่ร้องไห้กับเขาก็นั่นให้อยู่ในความสงบ เสร็จแล้วออกไปทานอาหารเดี๋ยวมีอะไรยังค่อยคุยกันในวงอาหาร ในขณะที่พระสวดเราก็ต้องฟังประนมมือฟัง โดยความตั้งใจ เคารพในการ ฟัง เพราะเขาสวดให้กับผู้ตายฟัง เราก็มานั่งคุยกันพวกเราคิดดูสิ ที่หลวงพ่อพูดผิดหรือถูกอ่ะ หลวงพ่อว่าหลวงพ่อพูดถูกนะหลวงพ่อจึงพูดให้พวกลูกหลานฟังแต่คำอย่างนี้เนี่ยหาฟังได้ยากนะ ไม่มีใครที่จะพูดได้ง่ายๆเพราะอะไรเพราะเกรงใจ แต่หลวงพ่อไม่เกรงใจนะพูดตามความเป็นจริงแต่ตรงไหนมันถูกพูดตามเรื่องว่ามันถูก ถ้ามันผิดแล้วจะถูกได้อย่างไร ถ้ามันถูกแล้วจะผิดได้อย่างไร หลวงพ่อพูดโดยหลักเหตุผล หลวงพ่อพูดอย่างนี้ก็เสียง ดังกระจุยกระจายไปพอสมควรนะ ลูกหลานนะ แต่หลวงพ่อก็ไม่ ได้คิดอะไรเพราะหลวงพ่ออยากจะให้มันได้ยินกับทุกคนนะ ได้ยินกับทุกคนจริงไหมที่หลวงพ่อพูดเนี่ย หลวงพ่อยังถามอีกอย่างนั้นอีกนะ ถามกับชุมชนสังคม ในทุกวันนี้นะที่มันมีอยู่นะที่ไปเห็นตามงานต่างๆนะ จริงไหม แต่หลวงพ่อก็ไม่ค่อยได้ออกชุมชนสังคม นานๆทีแต่ออกไปก็ไปเห็นอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว จึงได้นำมาบอกกล่าวแนะนำสั่งสอนพระเณรลูกหลานของหลวงพ่อเนี่ย ไปณสถานที่ใดให้รู้จักกาลเทศะการสถานที่บุคคลอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษาถ้าว่าพวกเราปฏิบัติตนถูก ตามหลักเหตุและผลแล้ว ไปณสถานที่ใดราบรื่นนะลูกหลานนะไม่ขัดไม่ขวางไม่ขวางหูขวางตา บัณฑิตนักปราชญ์แต่ตัวเองไม่รู้หรอก ไม่รู้ตัวเองไม่รู้มันไปเรื่อยในการพูด แต่คนที่เห็นนั่นนะ มองดูแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วน่าจะรู้จักกาลเทศะนะ เพราะนั้นใน วันนี้ก็ให้แนวความคิดสำหรับพวกเราในแนวความคิดหนึ่ง ให้พวกเราได้ฟังได้ศึกษานะตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรนะพรนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย
วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัสสะสัทธาตถากะเต
อาจาราสุปฏิทิตา
สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสะทีอุชุภูตัญจดัสนัง อาดาลิโตติตังอาหูอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสัทธานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อนุยุนเจตเมธาวีสรังบุทธานาสาสนันติภวะตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมปะ
สังฆานุภาเวนะ
สดาโสทีภวันตุเต